สวัสดีครับ พบกับช่อง OK man tnt อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มี figure หรือโมเดลมวยปล้ำจอนซีน่านะครับผมมารีวิวนะครับ เรามาดูรายละเอียดกันเลย ดูรายละเอียดของบักจอนซีน่านะครับ อันนี้ผมก็ได้สั่งมาจาก LAZADA นะครับ ในราคา หนึ่งร้อย กว่าบาทนะ มาดูรายละเอียดของกล้ามครับ นี่ ดูกล้ามครับ อย่างเท่ครับผม ดูโฉมหน้าของจอห์นซีน่าครับ ยิ้มแฉ่งมาเลยนะครับผม ดูกล้ามแขนนะครับ ดูส่วนกางเกงก็ใช้ได้นะครับ เรามาดูการขยับกันเลย การขยับก็หัวหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เงยได้ประมาณนี้ครับ ก้มไม่ได้นะครับ แล้วก็กางแขนได้สองข้างแบบนี้นะครับ หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ แล้วก็แขนก็ตรงนี้ก็หมุนได้นะ ตรงไบเซ็ปนะครับ แล้วก็ข้อศอกงอได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ข้อมือก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอ่อข้อศอกข้างนี้ก็เหมือนกันครับผม เอวก็หมุนได้รอบนะครับ ขายกได้ประมาณนี้ ไปข้างหลังได้ ประมาณนี้ ถือว่าเยอะมากนะครับ แล้วก็เข่างอได้นี่ แล้วก็ข้อเท้าก็กระดิกกระดักได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็หมุนได้ตรงนี้นะครับ ส่วนรายละเอียดของตรงนี้ก็จะเป็น number นะครับผม ถือว่างานค่อนข้างดีนะ เดี๋ยวมาหมุนรอบตัวให้ดูหนึ่งรอบก่อน ถือว่าเป็นงานที่ดีเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดความสูงกันดีกว่า ความสูงของบักมิสเตอร์จอห์นซีน่านะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบหก เซนนะครับผม ก็ตัวนี้ผมก็ซื้อมานานแล้วนะ เพิ่งจะได้จับมารีวิวนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะ ก็จะลงคลิปตามเดิมนะครับผม ช่วงไหนไม่ว่างก็อาจจะหายหายไปหน่อยนะครับ ก็บ๊ายบาย ไม่มีอะไรแล้ววันนี้ เฮโย